นี่คือวิชาแก้ตาย นะ ผมก็ให้มองว่าไอ้ธรรมธาตุเหล่านี้มันเป็นของแก่เจ็บตายมันตายหมดนะ มันแตกสลายมันไม่ใช่ของเธอ ถึงเธอจะยึดว่าเป็นของเธอก็ร้อยกว่าปี ก็หมดละ ยึดได้ไม่นาน พระองค์จึงบอกตาไม่ใช่ของเธอหูไม่ใช่ของเธอจมูกไม่ใช่ของเธอลิ้นไม่ใช่ของเธอใจก็ไม่ใช่ของเธอ ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย ไม่มีอะไรเป็นของเราเพราะอะไรเพราะมันเกิดมันดับ ทำไมอะสิ่งที่เกิดดับมันไม่ใช่เราเพราะอะไร อ่ะ ใครควรดีๆนะทำในใจให้แยบคายดีๆ สิ่งที่เกิดดับไม่ใช่เราเพราะอะไร โยมเห็นกระดาษนี้ไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บเป็นเพราะอะไร ก็ไม่ใช่เรา ง่ายๆฉีกกระดาษไปเรื่อยหรือเผามันจนหมดไปโยมเห็นมันหมดไป นะ โยมตายไปตามมันไหม ไม่นี่ไงไม่ใช่เราไง พระองค์ก็อุปมากิ่งไม้ <coughs> บอกสาวกเธอเห็น คนลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็นเธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นเนี่ยจับขาลากไปกับพื้นเจ็บเอาไฟเผารู้สึกไหมไม่รู้สึก เป็นเพราะอะไรก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรานั่นนะ สาวกเห็นตั้งแต่ กิ่งไม้เป็นกิ่งไม้ แล้วถูกลากไปกับพื้นแล้วถูกไฟเผาเหลือขี้เถ้าสลายหมด สาวกตายไปพร้อมกับสิ่งนั้นไหมไม่ พระเจ้าเลยบอกเวลาเธอเห็นสิ่งที่มันเกิดและดับไปเนี่ยควรไหมที่จะเห็นว่า เอตังมะมะนั่นของเราเอโสหมัสมินั่นเป็นเรา เอโสเมอัตตานั่นเป็นตัวตนของเราควรไหมที่จะเห็นกระดาษว่าเป็นเรา ไม่ควร แล้วควรจะเห็นอย่างไรล่ะ สาวกก็บอก ก็ควรจะเห็นเนตังมะมะนั่นไม่ใช่ของเรา เนโสมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรา นะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา นี่ไง นี่คือสิ่งที่ควรเห็นตามความเป็นจริง ดังนั้นปัญญาตรงเนี้ย มันเกิดเพราะอะไร เพราะโยมเห็นสิ่งเนี้ยมันเกิดดับถูกต้องไหม ถ้าโยมเห็นเกิดดับแล้วไม่ทำในใจให้แยบคายไม่ใคร่ครวญดีๆ โยมก็แยกตรงนี้ไม่ออกนะ ต้องมีคนจี้มีคนชี้มีคนบอกเอ้าแล้วมันควรจะใช่เธอไหมล่ะอย่างเนี้ย เออใช่นะไม่ใช่ เราก็เห็นเกิดดับไปเห็นเกิดดับไปแล้วยังไงเห็นเกิดดับแล้วยังไง สมัยก่อนเรายังไม่รู้จักคำว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตา องค์ความรู้เราจบแค่ไหน แค่อนัตตา โยมจะรู้แค่ว่าอ๋อกระดาษแผ่นเนี้ย มีขึ้นเกิดขึ้นเสื่อม ดับ นี่เป็นอนัตตา แล้วยังไงต่ออ่ะ ใช่ไหมเห็นกระดาษอันนี้เป็นอนัตตาแล้วยังไงต่อ เชื่อไหมคำว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินาเมโสตานะไม่มีในอภิธรรมปิฎกสิบสองเล่ม โยมไปสแกนคำนี้ดู ไม่มี ความลึกของคำแต่งใหม่เข้าไปไม่ถึง นะ พุทธวจนะที่เป็นโลกุตระ ดังนั้นจะอยู่แต่ในสุตตันตปิฎก นะ อยู่ในแต่โหมดพระธรรมที่เป็นของพระพุทธเจ้าแท้ๆ